บ่หลอกแก้เครียดแน่บ่เชียงเลยเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
เครียดเมื่อยเนาะ
เครียดเมื่อย
บ่แม่นเมื่อยเรื่องเวียกงานในพี่น้องเอ้ย ขอบคุณกายขอเว้าแนวหนึ่งพี่น้องเนาะ
ไปคันเจ้าเว้าแล้วข่อยก็สิเว้านำหลังเด้อ
โดย
อ่าสนุกไหมมา สองคนใจลำแยกตัวมา ไม่ไปอวยพรวันเกิดให้เพื่อน เบาเตียงทองเฮานี่แหละ <laughs> จะว่าเป็นยังนี่นะ
ขาดแน่แท้เนาะตกมุนบ่
ก็โตกมุน เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ย เออได้หยังกินเนาะ ใช้
มามา
กินน้ำแน่กินน้ำแน่
มาเด้อกินส้มเด้อ
ว้า
แซ่บแซ่บ มามากิน
อ๋อที่ทู
กินน้ำกัน
อืมกินข้าวโคกเลย
ใช้ข้าโคกเลยอันนี้เนาะ หมักกระแตบพี่น้องเลย
อ๋อ
หมักกระแตบอยู่พี่เป็นห้องยังล่ะ หมักยังนี่นะ
เร่
ฮะ
เร่
เออ พี่ยังนะเอ้ยลำยอง
มันยัง
ชื่อยังนะหมากยังนะนี่นะ
นี่บ่
ให้พี่น้องเบิ่งแน่หมากยังหมากยัง
ภาษาเฮาบ่หรือว่าภาษาเจ้า
โดยภาษาเอ้ยลำยองอะ
ภาษาเฮาเนี่ยแร่
แร่
แร่
ว้าว อยากอยู่เนาะอันนี้เนาะ เออเอามีอยู่สามภาษานี่แร่ อีกภาษาหนึ่งก็หมากทงแฮ
แม่นแหละ
ถ้าบ้านบ่เชียงบ้านโคกใหญ่นี่หมากกระแตบ
มากระแตบเพิ่นนี่บ่
แม่นเลย ลำยองเด้อหมากกระแตบ <laughs> เลยเอาพี่น้องเอ้ย
ลำยองมีแต่เมากับเมาเลยมื้อนี้บ่เฮ็ด
มีแต่เมากับเมาเมาแหลดบ่ <laughs> เลยเอาพี่น้องเอ้ย
เป็นมุ่นเลยยอง
เอออ่ะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะผ่านไปหนึ่งมื้อพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นพักผ่อนเนาะมื้อนี้กลับมาเยี่ยมมายามมาจอบเบิ่งเพิ่นอีกก่อน อ่าทางแม่น้องสมใจเป็นแนวใดเนาะอาการ อ่าดีขึ้นบ่กินยาล้างแผล อ่าตามที่ทางท่านหมอเพิ่น วางมาให้หรือบ่เนาะมาพูดมาคุยนำกันพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็บ่เสียงพี่น้องเนาะมี ของฝากของต้อนลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะที่บ่เสียงได้แจ้งไปมื้อนั้นแหละเอามามอบให้เรา นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอลุ้นรอชมเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ อาจังไดก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่เด้อเนาะแม่ใจดีอยู่ทางแคนาดาพี่น้องเอ้ย เนาะพร้อมด้วยครอบครัวเด้อเนาะที่ได้ อ่าช่วยเหลือครอบครัวของทางแม่น้องสมใจแล้วก็ทาง อ่าให้ทางบ่เสียงเนาะ เดินทางมาครั้งนี้แหละเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเด้อเนาะโดยสาธุพี่น้องเอ้ยไปบัดนี้เนาะมากินส้มกันต่อบัดนี้ อ่าลำยองเห็ดคักแน่เนาะเจ้านี่
ใช่บ่เชียงขอยสิลองเบิ่งเลย
เนาะ
บายดีเด้อพี่น้องเด้อข่อย
โดย
บ่แม่นข่อยอดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
น้ำลายแตกจัก
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันอ้าวลำยองไม่มันกินเลย
บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแบบนี้นะลำยองไม่กินเลย
ทางนั้นดูน้ำลายชื่อบาทว่าบุญนี่แล้ว ใช้บังหาข่อยร้องเนี่ย แค่นบาทเนี่ย
แซ่บป่ะ โอ้ย
อืม
แซ่บป่ะ
ช่วงง่องกับบาป จับโคกพี่น้องเอ้ย
โปได้เอาเนาะมาทันเพิ่นกินสมกินเมี่ยงพอดีพองามเลย
อ่า
เนาะบักหล่าน้องสมใจ
โดยสบายดี
สบายดีล่ะป้าอันเจ้ามาแต่ใช้ใส่เสื้อแบบนี้นี่
มาแต่ปลูกมัน
มาแต่ปลูกมัน
อืม
โดย
ปลูกมิ้นได้นี่เนาะ
ปลูกมันปลูกมัน
มัน แม่นแน่เนาะเอ้ยเนาะลำยอง
ลำยองกัน
<laughs> ลำยองเมาแล้วมื้อนี้เนาะ
บ่ได้มาเอาแล้วลำยองเมื่อแต่ปลูกมันนั่นแหละ
เอ อหากมาแม่นบ่เนาะ
แม่น
มาได้ก็พากันตำนี่เนาะกินเมี่ยง
แม่นหอนๆนี่กิน
ฮ้อนๆกินแซ่บๆน้ำกันหลายคน
โอ้ย
ว้าไปที่ไหนวะบุญ มึนหลายเติบบ่ จวดหน่อยนึง
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อู้ท้องข่อย
อ้าทูเนาะ แซ่บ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 
หัวเลยนี่เนาะ
อ่าจักเราหัวได้ไดอันนี้เนาะ
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้เนาะ
เออ
กินแต่เหล้าบ่
กินแต่เหล้า กำลังมาเที่ยวนอน
เอาไปเบิ่งยักในเฮือดชาติแล้วมีแต่
เด้ของเสียงลูกเพิ่น
เต็มอยู่จักอันนี้
น้องแดนกับน้องแอนบ่
แมนนี่แหละ
สบายดีบักหล่าสบายดีปลาลุงหน่อยไว้
เออ
สบายดี
อันนี้อันนี้ลูกชายเนาะลูกชายอ่าลำยองพี่น้องเอ้ย
โอ้
อันผู้นี้นี่ทั้งทั้งลูกสาวผู้นี้เนาะสบายดีล่ะ อืมลำแยงบ่ผู้นี้ โอ้
เอาแม่นเด้อลูกให้ลูกมันงามๆมันลำแยกนะ
โอ้อะไรก็ ว่า หัวอะไรก็ปวดว่าคือกันแล้วกัน อ้าวเนาะอันนี้แหละพี่น้อยอ่าบ้านเฮือนซานของทาง อ่าเอ้ยลำยองเนาะ อ่านี่แหละ อ่าโธ่
ลำยองแท้บ่
อ่าลำยองแท้เลยเนาะเจ้าว่าเต็มยูเจนี่ เต็มอยู่จักในขวดนี่เหล้าขวดหยังนี่เนาะ
หัวเราะ หัวเราะแก้เครียดแน่บ่เสียงเลยเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
เครียดเมื่อยเนาะ
เครียดเมื่อย
บ่แม่นเมื่อยเรื่องเวียกงานในพี่น้องเอ้ย ขอบคุณกายขอเว้าแนวหนึ่งพี่น้องเนาะ
ไปคันเจ้าเว้าแล้วข่อยก็สิเว้าน้ำหลังเด้อ
โดย เมื่อยอ่าย้อนคอมเมนต์เนาะที่ว่ามันอ่ามีคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องเอ้ย
มีผู้เดียว
เมียส่งมา ส่งมาปักตื่นเช้ามาว่าโอ้ยข้อยจะนอนบ่หลับเมื่อคืนเมียว่ะหาว่าว่าทางครอบครัวบ่าวบุญนี่สิเลิกติดตามแล้วเด้อว่าซั่นเนาะนิสัยแบบนี้เพิ่นว่านะโอ้ยหยังเด้บาดนี้ข้อยก็คือว่าบ่ได้เฮ็ดหยังผิดนะว่ะเพิ่นว่าถ้าอีกสองมื้อสิเป็นหยังไปงานเร่งด่วนแท้บ่ความหมายเพิ่นขึ้นว่าเขียนมานี่ก็ญ้อนว่าบ่ได้ไปงานวันเกิดบ่าวเตียงทองเนาะหรือว่าสาวบุญบรรณาอ่าเพิ่นก็เลยเขียนคอมเมนต์มาแบบนี้เนาะว่าทางครอบครัวบ่าวบุญนิสัยบ่ดีเนาะอาจสิว่าลืมบุญคุณหรือว่าจั่งใดเพิ่นก็ก็บ่ได้ลืมเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเตียงทองดีมาแบบใดบ่าวบุญก็จำไว้ในเสมอเนาะเพราะว่าเราเป็นหัวหน้าทีมเนาะที่ว่ามีอยู่อ่ามีกินอ่าแล้วก็ได้เงินเดือนปัจจุบันนี้ก็ถ่ายคลิปก็ญ้อนทางบ่าวเตียงเพิ่นแหน่แล้วก็
โดย
เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนแหน่เนาะที่ขึ้นมานี่ก็ญ้อนคือแน่แหละพี่น้องก็เห็นภาพแบบนี้เนาะเราเห็นภาพแบบว่าเอื้อลำยองแม่สมใจอ่าน้องสมใจอ่ามานั่งกินข้าวกินส้มหัวรู้เอานัวหัวม่วนพร้อมหน้าพร้อมตาที่ทางบ่าวเชียงกับบ่าวบุญนี่อยากนำส่งเพิ่นขึ้นมาก็ญ้อนสาเหตุนี้เนาะ
แม่นก็
เพิ่นไปก็อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่าวเชียงเนาะ
เพราะว่าในความอบอุ่นนี่
โดย
มันห่างเหินกันนานแล้วก็บ่นั่นปานใดได้พี่น้องเพราะว่าเราข้ามไปรักษาเพิ่นก็อาทิตย์ปลายเนาะ
โดย บ่าวบุญก็แค่อยากบอกอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องก็ถ้าว่าบุญอ่าผิดพลาดประการใดเนาะที่ว่าบ่ได้อยู่ร่วมงานนำบ่าวเตียงทองที่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหาบุญก็ต้องกราบขอโทษขออภัยแหน่เด้อเนาะบุญก็อยากอยู่ร่วมงานเนาะคิดไว้พุ่นล่ะบ่บุญบ่บุญก็อยากอยู่ร่วมงานนำเพิ่นเนาะแต่ว่าคืองานแนวใดแม่น้องสมใจก็มาแต่ขามุกดาหารเนาะเราสิมาปะมาค้างเพิ่นอยู่สะหวันนะเขตโดนนานก็บ่ได้เนาะค่าใช้จ่ายมันก็มีเนาะ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มการกินการอยู่
แม่น แม่นอยู่ที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายค่าใช้จ่ายทางบ่เชียงก็แต่ว่าเราก็ต้องประหยัดช่วยกันถ้าว่าแนวมันบ่จำเป็นเนาะเราก็ต้องประหยัดช่วยกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราอยู่ยืดเยื้อไปอีก
อ่า โดย
สองสาม มื้อนี่ค่าใช้จ่ายก็เบิดไปแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อถ้าว่าบุญอ่าบ่ได้อยู่ร่วมงานทางบ่าวเตียงแต่ว่าบ่าวบุญกับบ่าวเชียงก็คิดไว้อยู่แล้วว่าทางบ่าวเตียงขึ้นมาก็สิย้อนหลัง Happy Birthday ให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ส่ำนี้ล่ะบ่าวเชียงเอ้ยก็สำหรับบ่าวเชียงบัดนี้เนาะ
โดย เนาะเจ้ายังว่าอันนั้นได้ข้อยส่งมาให้เบิ่งเลยนี่
ส่งมาเบิ่งเลย
เมียข้อยได้ส่งมาให้คือกัน
คือกันส่งคือกัน
อ่าคลิปล่าสุดนี่บ่เชียงไปอัปเดตทั้งอ่าน้องซุกพี่น้องเอ้ยตามเข้านั่นแหละ
โดย
อ่ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่งแต่ว่าชื่อเพิ่นนี่บ่บ่ขอระบุเนาะบ่เชียงอ่านออกอยู่แต่ว่าบ่ขอระบุ
โดย
อ่าคอมเมนต์นี่สิไปคอมเมนต์ทุกทุกช่องเลยเนาะเอาแบบนี้ง่ายๆซะเพราะว่าอ่าคนที่ถ่าย
โดย
YouTube นี่เพิ่นก็เบิ่งทุกช่องเลยพี่น้องและคอมเมนต์นี่เพิ่นก็เบิ่งกันทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นคอมเมนต์นี่พี่น้องก็อ่าสำหรับทางบ่เชียงบ่บุญเดินทางมาในครั้งนี้เห็นนี่ถ้าเห็นเฮาเห็นในช่องเฮานี่ยังใครอยู่ได้พี่น้องอันนี้ลูกเมียส่งมาให้แหละอ่ามันเป็นแบบคล้ายๆว่าเฮาเฮ็ดงานคือว่าบ่เต็มที่หรือว่าจังใดนี่แหละเพิ่นบอกมาว่าจังซี่แหละคือว่านี่
โดย
อ่าสนุกไหมมาสองคนใจลำแยกตัวมาไม่ไปอวยพรวันเกิดให้เพื่อน เบาเตียงทองเฮานี่แหละพี่น้อยเพราะว่าก่อนสิขึ้นมานี่เฮาฮู้อยู่แล้วว่าวันเกิดวันทางบ่เตียงทองแล้วก็ทางสวุนบ้านนาอ่าก่อนจะเดินทางมานี่คือบ่เชียงน่ะแจ้งก่อนแล้วเพราะว่าคือเฮาฮู้กันน่ะรักในเคสของทางแม่น้องสมใจอ่าข้ามมาสิให้เพิ่นนอนอยู่หั่นน่ะก็มันเป็นไปบ่ได้ได้พี่น้อยเพิ่นก็คิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าตามหลักนี่สิมาตั้งแต่มื้อแรกแต่บ่เชียงดึงไว้มื้อนั้นดึงไว้มื้อนั้นเพราะว่าอยากให้พาเพิ่นไปรอดินแถวหิมโขงก็ตื่นมาก็พากันมานะพี่น้อยดึงเวลาไว้การใช้จ่ายเสียเพิ่มเนาะแล้วก็การกินการอยู่เฮานี่แหละพี่น้อยอืมก็คอมเมนต์นี่ก็อ่าเกี่ยวกับทางวันเกิดทางบ่เตียงเนาะบ่เสียงในนามสะพานบุญในทีมงานคนหนึ่งพี่น้อย
โดย
ว่าสิเป็นหมู่คู่หรือว่าทีมงานอ่าขึ้นมาใหม่อยู่ไสก็แล้วแต่เนาะเพิ่นให้คำแนะนำปรึกษาก็ถามได้ตลอดบ่ได้ว่าสิขี้องขี้คุยแต่ว่าให้ให้มาพูดมาคุยกันดีๆบ่เสียงก็ให้คำแนะนำบอกแต่ว่าในนามทีมงานของทางบ่เตียงทองนี่บ่เคยปะถิ่มหมู่คู่พี่น้องเอาแค่นี้เนาะบ่เคยมีจักเทื่อแต่ว่าอันนี้ในคอมเมนต์เพิ่นบ่เห็นเฮาไปร่วมงานนํกันเนาะแต่ว่าบ่เสียงแจ้งบอกแล้วในคลิปของทางอาโกยว่านี่แหละไปมอบโทรศัพท์ให้ทางอาเทิง
โดย โดย
ก็บอกแล้วว่าบ่เสียงกับบ่บุญอาจจะบ่ได้อยู่ร่วมงานเพราะว่าเอาถ่ายย้อนหลังซะถ่ายย้อนหลังเพราะว่าทางบ่เตียงกับทีมงานสิขึ้นมาเหนืออยู่เนาะพี่น้องรอรุ่นรอชมนํกันก็มีแต่ว่าย้อนหลังก็สิอวยพรหยังให้หมู่แหละเนาะเนื่องในวันเกิดอ่าเฒ่าไปอีกหนึ่งปีพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เนาะ
อืม เข้าไปหนึ่งปี
โดยเอ้าครับ
ก็รักแพงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืมหักแพงคือเก่าพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณอ่า เอฟ ซี เนาะที่คอมเมนต์มามาบอกพี่น้องเอ้ยที่ให้เฮาได้พูดได้คุยให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าได้ฮู้ได้จักนํกันเนาะกับบ่เชงกับบ่ได้ตีได้เครียดหยังดอกก็ดีถ้าเพิ่นคอมเมนต์มาบอกมาเตือนอ่าโดยอ่ะจังได๋ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะโดยว่าบัดนี้มาพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยหันกล้องไปพู้มาเด้อออกมาเด้อบัดนี้เด้อเออเอาเนาะมาขึ้นเฮือนซานเพิ่นก่อนเออเนาะเห็นอยู่บ่นี่เบิ่งบ่เสียงขอนั่งได้มาน้ำใดก็บ่ได้นั่งมีแต่ยืนเออว้าเห็นอยู่บ่เนาะ
โดย โดย
ใจ
บ่บุญเห็นอยู่บ่
เอาเข้าในเห็น
ของเขาในเพิ่นเนาะ
ใจละลาย
โดยอ้าว เห็นแต่ทางอันครอบครัวเพิ่นก็ได้เนาะเดี๋ยวบ่เสียงนั่งอยู่ข้างๆนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยโดยเอาสบายดีทั้งผู้ใหญ่พี่น้องอีกรอบหนึงเด้
สบายดี
อโดยอ่าทางเอื้อยสะเยินน้องใบน้องบิ๊กผู้นี้น้องน้องเลนเนาะอ่าน้องสมอ่าสมใจอยู่อ้ายกกอยู่รุมเพิ่นพี่น้องเอ้ยกินเมี่ยงอยู่ เป็นไงเอ้ยอาการร่างกายแผล
ใครๆนะ
แบบลงเนาะ
เลย
อ๋อมือมือนี้ล้างนะบ่มือนี้
ล้างแล้ว
ล้างเรียบร้อยเนาะ
เลย
โอ้คือยากินแล้วบ่
กินแล้ว
กินตามวันเวลาเพิ่นบอกเด้อกินจักเม็ดเท่านั้นเท่านี้กินจนเบิด
เลย
ห้ามหยุดเนาะกินจนที่อันยาที่เพิ่นให้มาเด้อ
เลย เลย
เด้อล่ะเด้อบอกแม่เจ้านำหน่อยเด้อ อ่าแต่ว่านอกสมใจนะบ่เสียงกระซับเพิ่นบอกแล้วเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อืมลืมบ่เสียงลืมเอาใบอันสัญญาตัวที่หมอนัดเดี๋ยวสิเอามาให้มื้อนี้เด้อ
เลยเลย
เด้อโดย เอาเนาะมีแต่ว่าบ่เสียงมี อ่าของมามอบให้เด้อ
เลย
อ่าทั้ง โอ้ขอบบุญขอบคุณทางพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอก อาหารการกินนี่สำคัญเนาะ
เลย
หน่อไม้นี่บ่ให้กินเด้อ
เลย
หน่อไม้แล้วก็เกี่ยวกับของดอง อ่าเป็นพวก ส้มผักส้มหยังพวกนี้แหละเด้อ
เลย
อ่าเพิ่นบ่ให้กินเนาะ เอฟ ซี เพิ่นบอกย้ำ ถ้ากินมาแล้วแผลมันสิลุกลามอีก
เลย
เนาะ อ่าให้ดีให้เซาก็จังกินเด้อเอ้ยเด้อ
เลย
อ่าแล้วก็ตามมานี่เพิ่นว่าข้าวเหนียวนี่ก็มีส่วนคือกันเด้ อ่าข้าวเหนียวนี่
เลย
เนาะเพิ่นว่ากินบ่ได้เพิ่นว่ามันสิเกิดกับแผลตัวนี้แหละเพราะฉะนั้นมื้อนี้บ่เสี่ยงซื้อข้าวเจ้ามาให้
อ่า เลย
เนาะ โดยโดย อืมๆอ่ะมีแต่ว่าตามนั้นเนาะเดี๋ยวเอาเครื่องมามอบให้เราก่อนพี่น้องเอ้ย โดยอันบักล่ะเจ้ากินแล้วหรอบ่ ไปลงไปน้ำรถบ่เสี่ยงไปน้ำกันกับน้องทั้งน้องใบก็ได้เนาะไป ใช้ลำยองแซ่บอยู่บ่ เบิดเลย อ่าโหพี่น้องเอ้ยเดือดมามาบ โอ้ บ่ได้ยินเสียงหมาดคอมื้อนี้นะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เออ เอาเอามามามาเนาะ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ่าที่ที่จะมอบให้เบิ่งรถบ่บุญนี่
อ่าโธ่
<laughs> จะว่าเป็นยังนี่นะ
ขาดแน่แท้เนาะตกหมุนบ่
ก็โตกมุน เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนมีอยู่บ่ล่ะ บ่ได้มีนะเนาะอ่าอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยทางแม่
มีอยู่กระตุกอันนั้นกระตุกตำ
มีแต่ว่าแบบแบบติดพื้นแม่นบ่ล่ะอ๋อเออเอาไปเชิญครับ มีแต่แบบต่ำเนาะ
แม่น
โดยโดยเอ้าก็เลยเอาแบบสูงมาให้
โดย
อ่าเพราะว่าการกินการอยู่นี่เฮาวางบนพื้นมันมันบ่โอเคปานใดเนาะ
แม่น
มันขี้ฝุ่นมันถึกแล้วมันบ่สะอาด
แม่น
เนาะ
แม่น
โดยเอาล่ะเอาถือก่อน ใหญ่ช้ำพี่น้องเอ้ยปู๊ทูโพด
บักใหญ่ๆนะ
นี่เนาะ ให้แห้งนี่เนาะนี่
นี่
เอาตามมาด้วย นี่
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวจัดใหม่เลย เอาล่ะ โอ้ย อ่ะถือตัวนี้ก่อนนะยังยังอีกหลายอย่างอยู่ได้ช่วยกันได้นี่ <laughs> ฮึบ อืมเอาอันนี้ยา ยาเด้อ
โดย
เอาน้องหลายนี่หิวหิว อ่ะหิวอันนี้ยาเมเจ้านี้นี่จำเป็น อืม เอานี่ก็ กะละมังมีอยู่บ่อยู่เฮือน
มีอยู่
เอามาเพิ่มอีกหน่อยนึงเนาะ
โดยขอบใจ
อ่าแล้วก็มีโอ้ถ้วยบวงยังพี่น้องไอเต็มอยู่อยู่นี่เนาะ
โดย
ไปอ่ะจมละเดี๋ยวไปเชียงสิ อ่าแบกเข่าเด้อ
โดย
เด้อเด้อ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ใช้ระบาดนี่
ละนะบ่
ข้าวเจ้าพี่น้องเลย ปุ๊บไป ข้าวเจ้าซาวโล
ข้าวเจ้า เอาให้แม่เขากินนะ
แม่นล่ะอ่า
โดย
เพราะว่า กินข้าวเหนียวบ่ได้เนาะ
แม่น
เฮ้ยมาของลำยองป่ะ
ฮะลำยองบ่ <laughs> ฮะ อ๋อ ถามไปพี่แสดงว่าเป็นห่วงได้นี่เนาะ คืออยู่พี่น้องเอ้ยเออ อืม <laughs> เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยสิมีแห้งแล้วบ่เสียงกับบ่นักหรอกพี่น้องเอ้ย เออเอา เบิ่งเนาะ โอ้ฮ้อนเอ้าได้มื้อนี้
ฮ้อนหาห้องแตกก็อยู่เฮือนตลอด
อ๋อ
ฮ้อน
ฮ้อนเอ้าแห้งพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้ยใช้หลายยับมาพี่ก็ได้มันข้างน้องสมใจ อ่า เอาอันนี้เดี๋ยวอธิบายตัวนี้ก่อน อ่าตัวนี้อันตกต่อเคียนหันเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
เลย
เคียนแผลเด้อกองหนึ่งได้เฮาซื้อมาให้นี่ เนาะ
เลย
โดย
แต่ ตัวนี้ อ่ายาเป็นห้อง
โดย
ยาแดงพี่น้องเอ้ย
โดยขอบใจ
อันนี้ยาล้างแผลเด้อ
เลย
อ่าล้างก่อนล้างได้ให้ให้แห้ง แห้งแล้วจังเอาตัวนี้ลง
โดย
ลงแล้วจังเอาผ้าเคียนแค่นั้นเลยเริ่มมือมือละรอบก็ได้
เอาผ้าพันแหละให้ให้มันแห้งก่อนจึงพันพัน
แม่นล่ะนี่จะเอาตัวนี้ล้างให้แม่เจ้าเด้อ
โดย
ล้างให้ล้างให้ย้ำยาตัวนี้แห้งแห้งคักๆแล้วจังเอาตัวนี้ลง ลงใส่ในแผลนะแล้วก็เคียนนี่อยู่นี่เด้อ
โดย
อืม เอาอยู่นี่แหละพี่น้องมีอยู่สี่ห้าหกเจ็ดแปดอันอยู่ในกล่องนี่แหละเพิ่งเติบอยู่ดอก อืมเอาแล้วก็สำคัญมา อ่าเพราะว่า เอฟ ซี ว่า
มันไม่ใช่ข้าวสาร
อ่าในความเป็นห่วงเป็นใยว่ากินข้าวเหนียวบ่ได้ว่าซั่นก็เลย ซื้อข้าวเจ้ามาให้ซาวโลก่อน
โดย
เนาะ ซาวโลแล้วก็อ่าหม้อหุงข้าวมีบ่อยู่เฮือนเจ้า
มี เดียว
มีอยู่บ่
เลย มีดูเดียวคุณ
อ๋อ
แรก
อันใช้งานใช้ใช้งานได้อยู่บ่ซะบ่ล่ะ
มันยังมอหุงข้าว
หม้อหุงข้าวนะ
บ่มีแม่ว่าข้าวนั่น
อ๋อจะว่าหวดข้าวบ่บ่แม่นนี่ฮะว่านี่เอ้ย
เฮาเงึดนะ
เอ
เพิ่นเว้าว่าข้าว
อเนาะ
ก็ละดาวเวนเราใช่
นั่น นาย
โดยอันนี้นี่หม้อหุงข้าวนี่อันนี้เพิ่นฮ้องหม้อหุงข้าวอัน
ถามว่าหม้อ เพิ่นบ่เข้าใจเว้าว่าบ่เสียงทาน
โดยอืม
ทำข้าว
อืมเอานี่แหละพอดีพองาม อืมห้าแสนได้พี่น้องอันนี้น้อยนี่กะ
โดย
ผมมีแบบหนึ่งน้ำ
โดย
อ่าอันนี้ใส่หนึ่งพักหนึ่งยา อ่านี่หม้อต้มมีหม้อกรองหม้อตักสายฟืนสายไฟ ครบหมดเลย อืมเอาอันนี้แหละเอาไว้ หุงด้วยล่ะเด้อ
โดย
อ่าเจ้าอันหุงได้อยู่เนาะล่ะเนาะ
โดยได้อยู่
โดยฮะ
อือ
นั่นแหละพี่น้อยแล้วก็
น้องมีจุปี
อ่าถ้วยบวงเด้อถ้วยบวงหม้อกระทะ
มีจุปีว่ะ
อืมหม้อกระทะแบบมีจับพี อืม
อืม
งามบ่บ่บุญ โอ้เบิ่งพี่น้อย สิบ่แบบแบบร่างทั่วไปเอามาทอดไข่อ่าคนใดที่บ่ยากได้ไข่แน่มันดีแน่ใช่รถ <laughs> นี่ อ่าอันนี้สีทอดใส่กับแก๊สแล้วก็กับเตานี่
แม่นบ่วง
ง่ายพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่ามันมันทำความสะอาดง่ายแล้วก็มือเช็ดในกระออกตัวนี้ อืมเอาเนาะอันนี้ก็
โดย
ถือว่าเป็นข้าวคองมามอบให้ครั้งนี้ก็นั่นเป็นของทางแม่ใจดีที่
โดย
พาเจ้าไปตรวจเด้อล่ะเด้อ
โดยขอบใจ
ทางอยู่ทางแคนาดาพุ่นแหละเนาะ
โดย
เออพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว กินตำบักถั่ว
อืม โดยโดย โดยหันลืมเอาขนมมาเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลงจากนั้นเนาะกับเอาใบ อ่าใบนัดใบนัดยา ลืมเอามาเดี๋ยวลงไปพุ่นแหละ เอาสะเนาะมีแต่ว่าให้ให้หายให้ดีให้เศร้าเด้อเด้
โดยขอบใจ
อย่ำย่ำคือ อ่าให้รักษาทำความสะอาดเนาะอ่าบ่ให้อ่าคือเก่านะบัดนี้กับตัวนี้แหละเพราะว่าเพื่อเฮาเองหั่นแหละเด้อ
โดย โดย
โดยโดยเอาเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆได้เนาะ
โดยขอบใจ
โดย อ่าบักหล่าอันนบมือล่ะอันฝากขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นแน่เว้าดังๆเด้อ
โดย
อ่าแม่เพิ่นได้รับได้ชมอยู่นี่แหละเนาะ โดยโดยอ่ะ
โดยเอาขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางแม่ทางประเทศแคนาดาขอให้ แม่ทางประเทศแคนาดาอยู่ดีมีแรง ให้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่แบบช่วยเหลือน้องสมใจและก็มาให้ข้าวของ และก็เครื่องใช้ หม้อจานแบบบ่วงนี่แหละและขอบใจเพิ่นหลายๆ
โดย โดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเลยสาธุ
โดยเอาพี่น้อย ทุกสิ่งทุกประการนี่ขึ้นคำคำศัพท์ในทางพุทธศาสนาได้ได้พี่น้อยเนาะ เลย
อยู่ดีไหม
ไปซะเนาะอันเดียวอันน้องลาลงไปเอาน้ำใบน้ำบ่เชียงเด้อ
โดย
เลยขอบใจ
อ่าใบใบอันนั้นแหละ
โดย
ใบนัดหมออีกรอบหน้าเดือนหน้าพุ่นแหละเนาะ
เลยขอบใจหลาย
โดย
โดยเอาซะเฮาเดินทางก่อนเด้อเด้อ
ๆเด้อ
โดย
โดยอายุดีมีแฮง
ตลอดปลอดภัยเด้อน้อง
โดย
โดยโดยโดยอาพุ่น
เด้อ
บ่เสียงคือการให้เดินทางปลอดภัย
แหละเดี๋ยว มามือสิมือเฮาสิมาใหม่อีกเด้อเฮายังบ่ทันได้กลับหรอก
โดย
เลย
โดย
เออเด้อเอาสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
โดยพระอันทางบักหลาลงไปเอาน้ำก้มขนมน้ำบ่เชียง ยังบ่ได้ถอยเนาะลำยองนี่
บวง
โรยบ่วงเอ้ย บ่วงบ่วง
คิดว่าขนมมา
อ่ามีครบเบิดเลยป้าเนาะ
กินให้หมด
โดยเฮ้ยมันยังอี บ่ละ
จะไปสอนแล้ว
ไปชอด
ไปซ่อน
แม่น
สิไปซ่อนหยังเนาะนี่
สอนผ่าป่าแล้ว
ไปช้อนกงไปช้อนปลา
อืมกำลังสิไปแม่นบ่
แม่น
ไปแหละ
อืม
เกลี้ยงตับบาดนี้เลยไม่เป็นไร
ดมมาก ปูกูคักแน่เนาะลำยองเห็นแล้ว
โอ้ไม่ว่าผมกันอะไร
<laughs> มีตู้เนาะ <laughs> โดยโดยไปเนาะมาพี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเอา ใบอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันสิเหี่ยวบ่เชียงก็เพราะว่าเอาไว้เอาไว้ในรถนี่เพราะว่าจกออกจกเข้ามันยากอีกเนาะ
โดย
เอามาไว้ให้เพิ่นเก็บก่อน อึบ เอาเนาะ
โดย
อันนี้ขนมละไปแบ่งกันเด้อแบ่งกันกิน
โดยใจ
อันนี้ใบใบนัด เดือนหน้าวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
อืม
ใบนัดไปหมอตรวจอีกรอบนึงเก็บไว้ให้ดีเด้อด่าเด้อเอาไว้
โดย โดยเดี๋ยวจะให้นางดอนเก็บให้
อ่าไว้สูงๆเด้อ
โดย
อ่าอ่ะ
ใส่ถุงยางไว้
ขอบใจ
ใส่ถุงยางห่อไว้ห้ามมันนั่นนี่ล่ะ
โดย
มึงเด้อ ได้ป่ะคุณ <laughs>
บอกว่า
หวานไหนนี่เนาะ เออโอ้ย เป็นได้สบายนี่ อ๋อมีแต่กล้วยให้เลยเนาะอยู่เพื่อนจะมีไม่กวดอยู่บ่
ยังกล้วย
ไม่ไม่
<laughs> มีอยู่
มีอยู่เนาะอ๋อพลอยเนาะ
โดย โดย
โดยไปชาวโบเชียงขึ้นไปบอกลำลาพี่น้องเพิ่นก่อนไปไปขึ้นมาอีกรอบนึง อืมนะเอาเนี่ยก็ต้มขนมเนี่ยแจกให้ทั้งน้องๆเพิ่น กินน้ำกัน <laughs> อ่าลำยองนี่เปลี่ยนเด้อมื้อนี้มื้อนี้บ่เอาขวดเด้อเอาเอาเป็นกล้วยมื้อนี้
<laughs>
แก้เพชร
<laughs> แก้เผ็ดเอาเอ้ยเอา
ยันอยู่เปรียบ
โอ้บาทนี่ เพิ่นว่าหยัง เพิ่นบ่ขอนบ่เสียงบ่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเอ้าให้เฮากล้วยแล้ววันนี้
<laughs> อย่าเจ้านี่เอ้ยเอานี่เอา
กล้วยมากิน
เออนี่นี่ให้ทางน้องๆเพิ่นนี่ เอ็ด
แจกให้ดอก
เอาแซ่บแซ่บเอาลูกเอาเอา เอ้ย อืมเอาเนาะ พากันกินอ่ามารอบนี้นี่มานี่โอ้ ได้หัวย้อนเล่าเลยได้พี่เอ้ยลำยองนี่เนาะ
มีสีสันเนาะ
เอ่อมีสีสันในการ อ่าถ่ายคลิปอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อ่า เนาะ โดยป้าสาน้องลาบ่เสียง ไปก่อนเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัย
มือลงพอแล้วเดี๋ยวบ่เสียงมาหาใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยโดยเอาเอาตัวนี้แหละเก็บไว้ดีๆเนาะ
โดย
นะสบายดีพี่น้องอีกรอบนึงนี่
โดยสบายดี
โอ้ยเอาลำยองเข้าไปก่อนเด้อเด้อ
โดย
โดยโดยเอาเดี๋ยวมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย
โดยโดยเอาสบายดีเอ้ย
สบายดี
โอ้ ไหวงานเนาะ
เออสู่งานเนาะหากมาแต่ขุดปลูกมัน เออเนาะเอาโอเคเด้อสัพี่น้องเนาะบ่เชียงก็จะขอจบคลิปลาพี่ลาน้องอ่ากับภาพบรรยากาศนี่แหละพี่น้องเนาะ อยู่ มาข้างๆบ้านเฮือนซานของทางพี่น้องสมใจกับอ่าเอ้ยลำยองเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังได๋ก็ขอบุญขอบคุณทางแม่ละลายเด้อเนาะอยู่ทางแคนาดาพี่น้องเอ้ยที่ได้อ่ามองเห็นทางครอบครัวของทางแม่น้องสมใจเนาะมื้อนี้ก็บ่เชียงมอบอาหารการกินอ่าพร้อมด้วยอ่าของใช้ในครัวเรือนครัวซานเรานี่แหละพี่น้องเนาะ โดยอาจังใดก็สาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เด้อกับแม่เนาะ อ่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเดินทางไปไส มาไสก็ขอให้ตลอดได้ปลอดภัย ถึงพังอ่าจุดเป้าหมายเนาะสาธุพี่น้องเลยเนาะเอาบ่เสียงลาพี่และน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี